ค่ะก็คือสิ้นเดือนแล้วงบก็แบบมีแค่เนี้ยคืองบเรานะคะคือห้าร้อยบาทค่ะแต่เราอ่ะจะทานทั้งของคาวและของหวานด้วยกันค่ะเราจะไปที่ไหนกันบ้างคะ
อย่างแรกเลยเราก็จะไปที่ที่เด็กในมอเราไปเยอะก็คือโรงจีน
หรือโรงอาหารกลาง
แล้ว ใช่ มันก็แบบคนก็จะเยอะนิดนึงก็เราก็จะไปหาอะไรแบบอาหารเกาหลีแบบราคาแบบ
ย่อมเยา
ย่อมเยานิดนึงเออราคานักศึกษากินกันจากนั้นเราก็จะไปตบท้ายกันด้วยของหวานใช่ไหม
ราคานักศึกษา
ค่ะที่ร้านบิงซูที่ประตูเชียงรากสองนะคะใต้หอทวินทาวน์ใช่ไหม
ใช่เลย ใช่
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็รอดูกันว่าพวกเราจะไปที่ไหนบ้าง
อะไรตรงนี้ เฮ้ย
นะครับก็คือร้านที่เราจะไปกินในวันนี้ไปดูกันเลย อันนี้นะคะจะเป็นเมนูของทางร้านนะคะที่เราจะมากินกันในวันนี้
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ได้อาหารมาแล้วนะคะ ก็อันที่เราสั่งไปนะคะจะมีซุปกิมจิค่ะ ข้าวผัดหมูกิมจิ จาจางเมียน อันนี้คือ
ลำยอนปะใช่ไหม
รามยอนชีส spicy อันนี้คือข้าวหมูบุโรกินะคะ และอันนี้ก็คือ รามยอน hot spicy เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะเริ่มที่อันนี้เลยรามยอนชีส
เออพูดไปพอเปิดหน้าก็ได้ใครจะพูด
spicy นะคะข้างในจานก็จะมี มีเป็นเบคอนนะคะเต้าหู้ แล้วก็ปูอัดไข่สาหร่ายเรามาชิมกันเลยดีกว่า
เป็นไงอร่อยปะ
อืม
รสชาติเหมือนเกาหลีไหม
เหมือน
จริงปะ
ไม่คือแบบ ไม่ได้ปรุงก็อร่อยแล้วอะ
จริงยกเกาหลีมาไว้ที่โรงกินธรรมศาสตร์
จริงแล้วมันถูกมากค่ะทุกคนมันแค่แบบจานละสี่สิบสี่สิบห้าเองอะ
ปะ
ลองลอง
แล้วหมดนี้เท่าไหร่อ่ะ
ทั้งหมดนี่นะคะสองร้อยแปดสิบบาทคือแบบดูซีรีส์มาไม่มีงบอะอยากเป็นสาวเกาหลีอะเดินมาลงกินที่มหาลัยธรรมศาสตร์คือได้กินหมดนี้ในราคาสองร้อยแปดสิบ
นี่คือซุปกิมจินะครับของอาหารโรงอาหารจีนของเรานะครับเป็นยังไงบ้างเกดลองชิม
มันเข้มข้นมากทุกคนในนี้ก็จะมีกิมจิมีหมูนะคะ ก็คือเนื้อหมูเยอะมาก เราจะมาชิมกันนะคะ
เป็นไงคะ
อร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะทุกคนเหมือนแบบยกเกาหลีมาไว้ในโรงจีนเลยค่ะ
จริงหรือเปล่า
ชิมดู
มันจริงไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
สาหร่ายนำเข้าจากเกาหลีเลยรสชาติ
เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ
คนดัง
อ่าอันนี้เป็นจาจามเมียนนะคะ ก่อนอื่นเราต้อง ล่นมุกดีกว่าเราต้อง people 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 นะคะ
อ่าคนคอน
คนคน
วาสั้น
อ่ะ
ต่อไปก็กินค่ะ
ชิมค่ะชิม
อุ้ยอร่อยจังเลยค่ะ
ยัง
ยัง
เป็นไงคะ มันดื้อไหมคะ
ซีอิ๊วดีมากซีอิ๊วดีมากเข้มข้นมาก
จริงเหรอ
อันนี้คืออะไรดำๆเห็ดปะ
ลองดูค่ะ
ขอชิมด้วยคนค่ะ
อืมเห็ดหอม
เห็ดหอม
เหมือนเป็นการ
เป็นไงบ้างคะเกด
ยังไม่เคี้ยวค่ะ อืม อร่อยดี อืม เส้นดี เส้นนุ่มมากเลยค่ะ
อ่าจานนี้ให้ผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
ผ่าน
คือเกาหลี
กินเลย
มาก เลิศ
อร่อยปะ
อันนี้คืออะไรนะ ข้าวหน้าเนื้อปะ หรืออะไร อร่อย อร่อยทุกอย่างกูพูดเลย
แล้วอันนี้คือข้าวหมูบุโรกิใช่ปะ เอาชิมตอนแรกแค่เห็นนะ ถ้าเพื่อนไม่บอกอ่ะก็นึกว่าข้าวหมูแดงอยู่นะ เดี๋ยวชิมก่อนว่าเป็นรสชาติแบบเกาหลีจริงป่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
อืม
ยัง
อันยองเซโยเป็นคนเกาหลีเลย
เป็นยังไงบ้าง
มาชิโซโย
อาไม่ได้
อืม
อ่ามัน
มาชิดิ
มันอร่อยมากแน่ มันแบบโอ้เกาหลีนะ เกาหลีมากเลย
หอมจริงเด้
เจ๊แด้ เจ๊แด้
ชินจ้า
เจ๊จ้าจ้า
มาชิโซโย
กิน
บิงโก
ใช่แล้ว เพราะว่าตอนนี้เรากำลังขับออกไปเส้นเชียงรากนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่างบที่เราตั้งไว้วันนี้จะเกินหรือเปล่า
งบเท่าไหร่นะ
งบเราเท่าไหร่
สามพัน
ห้า ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยเธอ
ก็คือเมื่อกี้กินเท่าไหร่แล้วสอง
ตอนนี้กิน
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบเออไป
แต่ว่าสองร้อยแปดสิบยังไม่รวมค่าน้ำค่าน้ำสามสิบบาทนะคะ
ทั้งหมดเป็น
สามร้อยสิบบาท
สามร้อยสิบบาทค่ะ
ตอนนี้
เออคุณลูกค้ามากี่ท่านคะ
ลูกค้ามากี่ท่านคะ
มากี่ท่านคะ
อ่านใหม่
ลูกค้ามากี่ท่านคะ
โอเค โอเคนะคะ เอาไปส่งดีกว่าค่ะ บิงซูสตรอเบอรี่โคริยูกินะคะ น่ากินมาก
ราดซอสค่ะ
น่ากินมาก เรามาราดซอสกันนะคะ
อันนี้ซอสอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นซอสสตรอเบอรี่นะคะ
นี่ซอสสตรอเบอรี่แล้วก็จะมีนมข้นด้วยได้มาสองอย่าง
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นชีสเค้ก
ชีสเค้ก
ชีสเค้ก crumble นะคะ เรามาราดกัน
ไม่ได้อยู่
ขอย ขอยนะ
หอย แล้วก็เราก็ เออนี่แหละค่ะ ความจริง ค่ะ กินกันค่ะ
กินกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา
อร่อย
ลองชิมกันเลยดีกว่านะคะ
อร่อยมาก อร่อย
อร่อยมาก
แบบน้ำแข็งไม่จืดอะ
อร่อยมากจริง
แบบ
อ๋อปกติที่อื่นนะแบบน้ำแข็งจืดๆใช่ไหมพวกบิงซู
อืมแบบยังไม่จืดอะยังไม่ราดก็ไม่จืดอืม
มันจมจ่อมมันแบบ กล่อมมาก
ต้องราดน้ำข้นเยอะๆถึงจะอร่อยอืมทำยังไงให้มันไม่ทะลุทะลวงวะ
อืมลองราดนมข้นดู
เออราดราดราดไปเถอะราดไปเถอะ
คือแบบมันไม่มีอะไรละ แล้วมันก็จะไหลลงแบบไหลลงคือเราควรถักมันอยู่ตรงกลางเว้ย
ใช่
มันจะได้ไม่ตกค่ะ ตอนนี้เราก็กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เซนเซอร์
เซนเซอร์เหรอเซนเซอร์เซนเซอร์
เซนเซอร์ค่ะ
คืออิ่ม
ไว้
คืออันนี้ก็คือเศษซากอารยธรรมนะคะ
มาก
อุ้ย
ในการรับประทานบิงซูค่ะ
มันอร่อยมาก มันอร่อยจริงๆนะทุกคน
มัน
ตอนเนี้ยเราก็อิ่มกันมากๆแล้วนะ ทั้งของคาว ทั้งของหวานอ่าแล้วเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือตั้งงบไว้
แล้วของหวาน
ทุกคนรวมกันไม่เกิน ห้าร้อย บาท ซึ่งเราใช้ไป สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอดี
เก้าบาท อุ้ย เหลือเงินเยอะมากเหลือตั้งหนึ่งบาท
ก็คือถือว่าเป้าหมายของเราวันนี้สำเร็จนะคะ
แล้วก็บ๊ายบาย
เห็นแขนเสื้อด้วยหรืออะไรเอ่ย
อร่อยไปหน่อยค่ะ อาหารเกาหลี
ใช่ไหม